อืมค
เอา
เอาสิใบวางเลยเอา
อีตาเตรียมตัว ฟาดเน้น
หันหน้ามา
เอาแม่เดี๋ยว
อะไรอย่าง
มันคือสอหออยู่ไหนลำโพงแก
เดี๋ยวกูก็จับใส่กุญแจมือมึง พร้อมไป
พอแล้วค่ะ
สองพยางค์
สองพยางค์
ดูมือ
คนงาม
ผู้ขี่กูดิ ไม่ถูกค่ะ
เอาอีห่าหรือหัวอย่างสู คนสวย
ไม่ใช่ค่ะ
กะหรี่มันก็ไปเลยด้วยนะ มันเป็นกูแล้วกะหรี่
นอกจากกะหรี่แล้วมีอะไรอีกคะ
โสเพณีมันหลายพยางค์อยู่ดิ
นอกจากกะหรี่แล้วก็ปั๊บ
หนึ่ง สอง
ฉัน
สาม สี่
ไฟไหม้ ไฟ
เออ ห้า
ว่าเป็นคนสวยว่าเป็นหกเอาไปดิกูฝึกกันเนาะ
เจ็ด
ต่อไปอีก
ปัดวินมองผลเดินแห้งปัน แปด เก้า
นางงาม
ไม่ใช่
ตลก
ไม่ใช่
นางเอก
ไม่ใช่
เอา
ยอมไหม
ยอมก็ได้
มา กะลีโอ้ยหีเขียว
แม่กะหรี่มันตอบไปแล้ว
หีเขียวโอ้ยกูจะอายกล้องกูรีบบ้าวอลผิด
สรุปตอบให้เขา
เอามันย้อนเดี๋ยว
ยอม โอ้ยอม
อืม
อีห่ามึงเอ้ยหีเขี้ยว
สาวน้อยชนะค่ะ
สาวน้อยชนะค่ะ
กูสี่ใส่เจ้าสองเชียร์สามเชียร์จะมาหูโตจากของตีหนู
เดี๋ยวเด้อเพิ่นว่าอยากให้ย่าจืนกับย่าแหลม
เออมันอยากเบิ่งอีกคู่หนึง
ไปย่าจืนกับย่าแหลม
ให้ข่อยสิใบก็ได้หรือข่อยตอบ
เออ
ให้ไผให้ไผใบให้ไผตอบ
บ่ออกคำในนี่เราก็คิดเอง
เอา ข่อยเบิ่งบ่ได้ไม่ได้ใบนี่ไม่ให้ข่อยจะคำแน่
แม่นบ่ว่า
พี่น้องระวังไม่ใช่จนกับไม่ใช่แหลมบาดเนี่ย ผู้ใดที่เป็นผู้ใบผู้ใดที่เป็นผู้ตอบ
มีการท่วมอัพ
คิดได้ใหม่ๆคิดขึ้นมาใหม่ๆ สาธุเด้อ นักแจ้งมอไซค์นักไต่ใส่ซองเด้อ
คาถาอย่างอ่ะ
คาถาซองสอด
มีโจทย์บ่ดิ
ฮะ กูมีโจทย์จะได้คนเขียนมาเรา ไป
หันหลังไปแม่
ไป
แม่เป็นคนตอบหันหลังไป
เออเอาไง รถ
ไปยายแหลมเบิ้ง
ไอ้ยายแหลมเบิง
ย่าแหลม เบ้าเด้อ ไอ้ใบ
อย่าไปพร้อมไปเออเขาขึ้นไปบัดนี้
พร้อมแล้ว
ต้องไปเราได้เบิ่งดีๆเด้อ
เอาบอกไปเบิ่ง หัว
อะไร
มีจักพยางค์
ฮะ
มีจักพยางค์
สอง
เห็นไหมดู
<laughs> ท่าอิหยัง ท่าอิหยัง
ท่าประจำกายแล้วเนี่ย
เอามาให้แม่
หัวสั้น หัวสั้น
ไม่ถูก
ยืนใกล้ๆกัน เออ
เห็นไหมดู เฮ้ยเป็นจะบอกเฮ้ยเป็นจะออกเนี่ย
หยังน้อ
ไปแล้ว
<laughs> เสียวสั่น
สองพยางค์
คัดตอบถูก
คนหรือเปล่า
สิตีขึ้นเด้ หมอยงอก
ถืออีหลีถืออีหลี
ทางไหน
เอาทางนี้ละ
เออเอาทางนี้กันทางนี้
<laughs> มีการเรียกอีก
คำใดก่อนคำใดหลัง
เออ
คันแม่นเจ้าเฮ็ดจังซี่หรือว่าซี่จังนี่ก็ระวังงอกหมอย เออ
สีมันสีมัน
โอ้ว่าสีมัน
สีมัน
โอ้ยคันสีมันจังซี่หรือว่าสีจังนี่ก็ว่าหีขาวตัวแล้ว
มันอยู่นี่
เอา มาข่อยสิใบบ้านี่ เอามาข่อยสิใบบ้านี่เขียนไป เอาคิด
จะจืดหรือเก่งแต่ว่า
เอาสีขาวอยู่
แต่มันคอยตอบนะว่ามัน
โอ้ยบ่
เออ <laughs> ลิงเก่าคน ที่นะ
เอาบัดนี้เป็นไม่ใช่เจ้าที่เป็นผู้ถาม เออไม่ใช่เป็นผู้ตอบ เจ้าต้องเบิ่งบุคลิกแล้วก็ท่าทางลักษณะแบบใด จักพยางค์เดี๋ยวก็สิบอก เอาไปก่อน เอาจะไปเบิ่งกีฬา
บ่เบิ่งสิฮู้
เอาก็แม่นอยู่ ก็จังสิถามสิคันบ่เบิ่งโอ้คันบ่
เอาแม่
คันบ่บอก
แม่นั่นน่ะ
เอาอีปานดำแม่เจ้าว่าก็หูเมื่อติอยู่เขาเล่นปานดำแม่
ก็เป็นป้าแหลมแหม
ให้ของ
เอา ใช้ของใช้อีกเลย
ให้ของ
ไม่อยากใช้ของ
เอาไป
อีปาน
มึงทัว จับทัวเลย
ไอ้บุญสู้เราเป็นผู้ถูจะสาดก่อนพุ่นน่ะ เออแล้วเอาโมเดลใหญ่ใส่โดนนะ เออมันก็เลยหลาย ไปหันไปอย่ามาเบิ่งน้ำเขา พร้อมยัง พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วตอบให้ได้มีสองพยางค์
สองพยางค์
สองพยางค์เท่านั้น
มา
เริ่ม
จะตอบนะ
ตอบ
เรือล่ม
เรือลมจังได ถ้าเรือลมมันก็ตกน้ำตกบกตกวดตัวเลยเบิ่งคัก
คนพายเรือ
สองพยางค์แหม่
สองพยางค์แม่
สองพยางค์
อีหยัง เพราะว่าไม่เรียนเนี่ยพายเลย
เออก็ถือละเรือแต่ว่าอันสุดท้ายน่ะ
เรือใหญ่พี่น้องเรือใหญ่
ยอมไหมล่ะตอบไม่ได้ยอมไหม
ยอมแล้ว
อย่าเกิน
เรือใหญ่
เรือใหญ่ค่ะ
เห็นบ่บักใหญ่ ว่าบ่หุ่มน่ะ
ว่าไม่เรียนหลบ
สวดสวดพี่น้อ
ขอบคุณค่ะ
ง ที่แรกว่าสิว่าเอาเข้ามาลิงกังอยู่บนที่ตัวเล่าก็สิมาหาว่าบอกสิเล่าอีก
เอากะซี่ก็ยังข่อยซี่ใจอีนั่นตัวเนาะ
ว่า ไม่เห็น ไม่เห็นลิงก็สิลักษณะแล้วก็สิว่า
เออ
กูได้บัด
กู
จังไปก็สิจังกันสิ แล้วก็สิว่าลิงพิการไปได้บัด
มันจังนี่กัง
นั่นละถ้าไปเห็นจังสิเจ้าก็สิว่าลิงจัง
อืม
ลิงพิการไปได้บัด
เออ
เอามาบ้านนี่คือหนาวอ่ะ
เอา
หนาวก็ปลายฝนต้นหนาวเริ่มมื้อนี้ก็เพิ่งหนาวค่ะแม่
ธรรมดา
เริ่มสิหนาวแล้วอ่ะ
เริ่มแล้วได้พอ
บัดที่นี่แบบใดเฮาสิเตยเลยบ่บัดนี้เตยเนาะ
อ่ะเต้ยให้พี่ให้น้องเพิ่นเบิ่ง
เอากระสเตยมวนๆนะครับถือว่า
แล้วก็อย่าลืม
มามือนี้มาแบบพันธมิตรมิตรภาพ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ไม่อย่างอ่ะ
เจอได้บ่
เออ
ไปเหี่ยวกันได้บ่
เอา ได้กูขี้ข้านไปแบกคนปกติเลย
บ่ต้องไปดอกเจ้ากระป๋องมาให้เจ้าขวดมาให้อยู่นี่
โอ้ยตายแล้ว
ไปเยี่ยวไปเยี่ยวกัน
ปวดเหี่ยวอีหลีได้อน่ะนะ
ไปจะข้าวสนะไป
ไปสร้าง
ช่าง ช่าง
อ่อนนี่บ่
อาจารย์ดนตรีไปเหี่ยวพี่น้องบัด
ผมมีคนเห็นดอกแม็กกี้
ระวังหัวเนี่ยก้มลงนะก้มนะ
หัวเด้อ
ก้มลงก้มลงนะคุณไปนั่งไปนั่งบนเขา
หัวเด้อหัวเด้อ อ
หัว หัวแม่
โอ้
ระวังเตะเออนั่น
นั่น
จะตำ
เอาพี่น้องครับ30,000ก็คนที่รับรังรับชมในตอนนี้
ค่ะ
นะครับซื้อบัตรจองตั๋วกันได้เลยครับบัญชีปักหมุดให้เรียบร้อยแล้ว
แม่นแล้วค่ะ
นะครับเหลือเวลาอีกจักมือนี่
โอ้ยเหลือเวลาอีกมื้อนี้วันที่เท่าไหร่
มันหาปะ
ฮะ
อีกหนึ่งอาทิตย์
โอ้อีกหนึ่งอาทิตย์พอดี
อีกหนึ่งอาทิตย์ค่ะ
ประมาณ6-7 มือ
ครับ
รับรองว่าย่างกี่ไร่ก็อย่าให้น้อยหน้าเพิ่นเด้อ15,000บ้านเฮานี่มีอยู่แล้ว
นะครับ